Motard Rider สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาขี่หน่อยนะครับ พอดีไม่ได้ขี่ นานแล้วไม่ค่อยได้ออกมานะครับ เพราะว่าไปติด เซิร์ฟสเก็ตนะครับ ติดเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ วันนี้ก็ออกมาเจอน้องๆหน่อยออกมาขี่กับน้องๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปที่ลานครับลานยกล้อประจำ เดี๋ยวไปชมกันครับวันนี้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับผม ไปไหนกลับแล้วเหรอ ว้าว อะไรของมึงวะเนี่ย
องศาที่ครึ่งนี้เลยเมื่อกี้
อะไรวะ
อะไรของพี่แบงค์ครับเนี่ย
โอ้ยรถไม่เป็นไรรถไม่เป็นไร หน้ากากแตกเลยแบงค์
จะใส่ KTM อยู่แล้ว ไม่เป็นไร
<laughs> อยากเปลี่ยนหน้ากาก หนึ่ง โอ้โหเจ็ดเค
มันบิดมาเลยอ่ะ ตอนแรกแทนไปทางโน้น
เป็นไรปะเนี่ย ไข่แตกปะเนี่ย ตูดขาดเลยว่ะเป็นไรปะ
แอน
พอดีไงอยากเปลี่ยนหน้ากาก KTM ไง
ตูดอันนี้พี่เจ็บ
ลุกไหวเปล่า
แม่อัดคลิปไปด้วยเนี่ย แม่อัดคลิปไปด้วยเนี่ย ผมกำลังคุยกับพี่เขาอยู่เลย
แต่พักเท้าฝั่งนี้ชิดไปแล้ว
เบรกด้วยเหรอ เบรกไม่เป็นไร
น่าจะตอกออกได้อยู่พักเท้า
เกียร์ไม่เป็นไรนี่พักเท้ามันเอาลงไม่ได้
พักเท้าเอาลง โอเคไหม บอกว่าใจเย็นๆนะ เอาที่เลื่อนมาหายไปไหนอะ
นู่นเลย
<laughs>
เจอแค่นี้ ตอนมันแตก
วัยรุ่นเมกา <laughs> ไฟใช้ได้อยู่
เกียร์ค้างอยู่หรือเปล่า
ไฟมันติดอยู่เมื่อกี้ ไอ้ล้มไม่เซ็งนะรถพังไม่เป็นไรเซ็งเมียจะด่านี่แหละ
ที่ผมกลัวไม่กล้ายกกระบอกนี้
ที่อะไรบ้างมั้ยเนี่ย ดัดได้
ดัดได้
อันนี้รอบสองแล้ว น่าจะดัดไม่ได้แล้วมั้ง
โหเจ็บเลย
ไปเข็นไปร่มๆเดี๋ยวร้อนว่ะ
ที่มันโดนไฟ โผล่มันคายไม่เป็นไร
ไปดิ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  ไปดิไปดิไปดิ ให้เขามาก่อนให้เขามาก่อน ไปเลย โอ้จัด โอ้ช้า ไปดิไปดิยกคู่ดิยกคู่ดิ เอาไม่ยกอ่ะโอ้ โอ้ เลยตามตามตาม ไปดิ เบรก เบรก ตอนอยากให้รถอยากให้รถมันตกอ่ะอย่าไม่ต้องยกคันเร่งอ่ะใช้ตีนเหยียบเบรกเอา มันจะได้ชิน มันจะได้ชินแบบว่าตอนเวลาเราเกินแบบตีนมันจะเหยียบเบรกเอง แต่ว่าเรายกแค่เปิดคันเร่งแล้ว เราอยากให้มันลงอ่ะคือเราไม่ต้องแบบว่ายังไม่ต้องแบบไปต่อก็ได้เพราะว่าพอเปิดปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเราก็ค้างไว้แล้วก็เหยียบเบรก ลองดูลองดู เบรกเบรกเออ เบรก เบรก กดแช่ไปเลยก็ได้แช่เบรกไปเลยมันให้ล้อตกไปเลยอะ เบรกเอ้ยเบรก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  หงายช้าอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลมเบาอยู่ เฮ้ยแต่องศาเมื่อกี้จังหวะแม่งได้ปุ๊บขึ้นมาเลย สวยเลยสวยเลยเบรกเอ้ยเบรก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 
ไอ้รถฝั่งแม่งไม่เป็นปัญหาเลยนะ
แหมยกเกียร์หนึ่งนะฝึกช้าๆแม่ง safe ตรงนี้แหละ เบรกเอ้ยเบรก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  นิดหน่อยนี่น็อตหลุดเอ้ยมันไม่หลุดมันเบี้ยวเฉย ตบขึ้นเอา นิดเดียวนิดเดียวป้ายหลุดเฉย
องศาหงาย ถ้าไม่ทับไม่รู้
เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าตัวเจ็บเปล่า
นิดเดียวแค่ตรงนี้
รถมันทับใช่ไหม ได้องศาแบบเปิดปุ๊บแม่งขึ้นเลยอ่ะ
ฟิล์มเลยจะใส่เนี่ย
ท่าเดียวกันเลย
ตอนผมหงายที่ลาน ท่าเดียวกับพี่เลยพี่อา
ไม่ทัน